อาจจะไปรับซื้อเข้ามาโลละเจ็ดสิบบาทแล้วก็ นะครับขายเป็น รถขนขายครับเห็ดคั่ว โอ้ตัวนี้คันดีครับ แล้วก็คั่วให้เขานะครับชาวบ้านเขาสั่งเขาก็ขาย นะครับตัวละ ตัวละร้อยหกสิบร้อยแปดสิบไปเลยครับที่ถอนขนแล้ว คั่วแล้วเรียบร้อย นะครับถือว่าเป็นมีกำไรอยู่ช่วงนี้ นะครับเป็นอาชีพทางเลือกในยุคโควิดนะครับช่วงนี้งัวก็เป็นโรค lumpy skin เนาะ หมูก็เป็น นะครับ ควายก็เป็น นะครับเหลือแต่ไก่กับปลาเนี่ยนะครับพ่อ เป็นอาหารที่กินได้ อาหารหลักๆคนนอกก็มีหมูมี มีเนื้อหมูเนื้องัวไก่นะครับ นะครับทั่วไป นะครับอันนี้ก็เป็นคอกขุนนะครับเนาะเอาเบิ่งอีกคอกหนึ่ง นะครับ อ่าอันนี้เป็น อีกคอกหนึ่งคอกพ่อพันธุ์ นะครับคอกพ่อพันธุ์ นะครับอีกคอกนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นคอกแม่พันธุ์ครับแม่สาว คอกแม่สาว นะครับคอกนี้จะเป็นคอกแม่สาว เตรียมให้มีการผสมพันธุ์นะครับแล้วก็ออกไข่ เพื่อให้เพาะเพาะเองก็มีนะครับเพาะเองก็มีรับเองมากก็มี นะครับขายดีครับช่วงนี้ขายดีนะครับ คนเขาก็สั่ง อีกซุ่มหนึ่งก็ปล่อย โอ้ คันดีครับเพิ่นนี่ เสียงดีเว้ย นะครับอีกซุ่มหนึ่งก็ปล่อยมา หากินอิสระนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเล็กครับสี่หาขีด สามสี่ขีดว่าไร นะครับอันนี้ก็จะเป็นของแม่พันธุ์ นะครับ เจ้าของคนมาอยู่กับบุกเลย อันนี้ก็จะเป็นคอกแม่พันธุ์ครับอันนี้คอกแม่พันธุ์ที่มีลูกแล้ว ครับออกมา อันนี้ก็จะเป็นกรงสำหรับแม่พันธุ์นะครับ เพาะนี่นะครับ อันนี้ก็เราเลยแยกออกแยกแม่มันออกแล้วครับตอนนี้ แยกแม่มันออกนะครับคุ้นเลี้ยงเข้าไปผสมห้ำแล้วก็ใส่สารอาหารนิดหน่อย นะครับอันนี้ก็เป็นห้างที่ สำหรับ สีฟักหมอบแม่ไก่หมอบแล้วครับช่วงนี้ ซุ่มนี้ก็เป็นซุ่มกำลังเป็นแม่ไข่แล้ว นะครับเป็นแม่ไข่ที่เตรียมไข่ นะครับมีหลายระดับครับเป็นแม่สาว ตั้งผุนเป็นแม่สาวทั้งนี้เป็นแม่ไข่แล้วนะครับสิขึ้นเตรียม หมอบห้างนะครับ ออกลูกมากกับยุกงนี้ นะครับเป็นระบบดีๆนะครับก็เป็นอีกอาชีพ ช่องทางหนึ่ง นะครับที่ในยุคโควิด คนหากินยากครับอาหารก็ยากตลาดนัดก็ปิด นะครับอันนี้ก็ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับเขาขายทางขายขายทางเฟซขายทางไลน์ทางหยังก็ได้ครับ ครับคนมาสั่งมือละห้าหกตัว นะครับได้มือละเป็นพันกว่าบาทครับตัวละหกสิบ เอ่อตัวละร้อยหกสิบถอนขนแล้ว นะครับหรือเขาเลี้ยงบ่ทันเขาก็อาจจะไปรับ หาซื้อนำบ้านก็ได้ รับซื้อโลละเจ็ดสิบห้าโลละเจ็ดสิบ แล้วแต่คุยกันนะครับ เอามาลกขนถอนขนขาย ขายตัวละร้อยหกสิบตัวละ ร้อยแปดสิบนะครับไก่แม่สาวกับแพงหน่อยหนึ่ง นะครับ ไก่แม่สาวถอนขนแล้วก็ร้อยแปดสิบ นะครับไก่นมก็ร้อยหกสิบแล้วแต่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกมัน แล้วก็พอใหญ่มากอะส่วนอะไรก็ปล่อยออกไป ไป สู่คอก นั่นครับผม อันนี้ก็เป็นอาชีพทางเลือกครับ อ่าขอฝากพี่น้อง เป็นช่องทางหนึ่งในการ สร้างรายได้ ในยุค ปัจจุบันนี้ครับ เป็นอีกอาชีพทางเลือกมีสิมาแนะนำเนาะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ หวังว่าพี่น้องได้ รับชมแล้วก็ ถูกใจก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ อ่า คลิปต่อไปสิมีอาชีพทางเลือกอีหยังหรือมีอีหยังสิมาแนะนำก็ ฝากพี่น้องกดติดตามให้ได้นะครับเด้อ มื้อนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ